สวัสดีครับ เราจะทำการสาธิต การตรวจสอบยาเวชภัณฑ์ที่จะหมดอายุและทำการย้ายออกไปที่ Inventory Scrap การดำเนินการนี้ต้องมีสิทธิ์ในการเข้าถึงคือ Stock User Manager เลือก Report เพื่อตรวจสอบยาเวชภัณฑ์ที่จะหมดอายุ เมื่อได้ชื่อยาและล็อตแล้วทำการย้ายออก หลังจากที่ได้ทำการล็อกอินแล้วไปที่ Report ทำการเลือก Drug Product แล้วเลือก Inventory with Lot Expiry Date Best Before Date Manufacturer Date ทำการเลือกช่วงเวลาในที่นี้จะใช้ยาที่จะหมดอายุใน ห้า เดือน จะได้ยาจำนวน สอง รายการมีล็อต เจ็ดสิบ และ สองร้อยห้าสิบเอ็ด มีจำนวน สี่สิบเก้า หน่วย ยี่สิบห้า หน่วยตามลำดับ ไปที่ Transfer Inventory to Center ตามที่แสดง ทำการเลือกสาขาต้นทางกรณีมีสาขา ถ้ามีสาขาเดียวระบบจะให้ทำการบันทึกรายการยา ทำการบันทึกรายการยาจากที่ทราบมี สอง รายการ ทำการเลือกปลายทางคือ Temp-Scrap ซึ่งเป็นที่เก็บหรือแสดงรายการยาที่จะถูกทำลาย ใส่จำนวน ทำการเลือกล็อตจากที่ทราบคือ เจ็ดสิบ และ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ของยาทั้งสอง รายการ หลังจากนั้นทำการคลิก Create เพื่อทำการย้ายระบบจะแสดงที่ Inventory Receipt และ Scrap ไปที่ Inventory Receipt แสดงรายการยาที่รับเข้าจากสาขาพร้อมล็อต ซึ่งระบบสร้างให้อัตโนมัติ ไปที่ Inventory Scrap แสดงรายการยาที่จะถูกทำลายพร้อมล็อต ซึ่งระบบสร้างให้อัตโนมัติ กรณีต้องการทราบรายงานไปที่ Inventory Setting แล้วเลือก Report ทำการคลิก พี ดี เอฟ หรือ Excel ที่แถว Inventory Scrap และเลือกเดือนปัจจุบัน พบว่ามี สอง รายการมีล็อต สองร้อยห้าสิบเอ็ด และ เจ็ดสิบ กล่าวโดยสรุป ระบบมาพร้อมในการการตรวจสอบยาเวชภัณฑ์ที่จะหมดอายุของสาขา สามารถทำการเลือกยาและล็อต เมื่อทำการคลิก Create ระบบทำการย้ายออกและย้ายเข้า Inventory Scrap โดยทำเพียงครั้งเดียว กรณีคลังยาส่วนกลางไปที่ Inventory Scrap แล้วคลิก Create และเลือกรายการยาเวชภัณฑ์ที่ต้องการ รายละเอียดเพิ่มติดต่อเราตามนี้ ขอบคุณครับ